ครับเนี่ยตัดรากตรงนี้ครับ ต่อปีหนึ่งก็ตกประมาณสัก2 ครั้งนะครับ หรือแล้วแต่ที่เพื่อนจะเสพสะดวก ใช้ใกล้บริเวณโคนต้นนะครับ ห่างๆหน่อยๆ นะครับ รอบๆต้นนะ ทีนี้เราก็ มาทำการ ตัดแต่งทางปาล์ม การแต่งใบก็ ใช้เคียวนะครับ โน้มเมาส์ลงมาก่อนนะครับ ให้ได้ลักษณะนี้ครับ เคียวที่ใช้ก็เนี่ยครับ คมดีเคียวที่ตัดปาล์มนะครับ เรามาลดทีละครึ่งก่อนนะครับ อย่างนี้ครับ ครับเพื่อนๆวันนี้พา มาดู ปาล์มอายุ10 ปีครับ ที่ ทิ้งมา 2-3 ปีแล้วก็มาแต่งใหม่ ตอนนี้ก็เสริมด้วยทุเรียน ก็อยู่ร่วมกันได้อย่างต้นนี้ เป็นทุเรียนที่จะซ่อมพันธุ์พื้นเมือง ครับพันธุ์พื้นเมือง อายุประมาณต้นนี้7 เดือนครับ7 เดือน แล้วก็มาทำการ ล้อมโคนหรือตัดราก ปาล์มครับ โดยใช้เนี่ยครับอีเตอร์ ครับเนี่ยตัดรากตรงนี้ครับ ต่อปีหนึ่งก็ตกประมาณสัก2 ครั้งนะครับ หรือแล้วแต่ที่เพื่อนจะเสพสะดวก ใช้ใกล้บริเวณโคนต้นนะครับ ห่างๆหน่อยๆ เนี่ยครับ รอบๆต้นนะ วัชพืชก็มีบ้างก็ ปล่อยไปตามธรรมชาติ ก็อยู่ร่วมกันได้ เอามาได้ออกก่อนเร็ว เร็วเร็วเร็ว นั่นนั่น ตัวช่วย ลบลบ โอ้ไม่ยอม เนี่ยครับ ถึงจะมี รากปาล์ม เข้ามาที่โคนทุเรียน ทำให้ทุเรียน โตช้า แต่ปาล์ม ถึง มีประโยชน์มาก เดือนหนึ่งก็ตัดประมาณ 2-3 ครั้งอยู่ที่การดูแล เนี่ยครับเสียอะไรลักษณะนี้ ทีนี้เราก็ มาทำการ ตัดแต่งทางปาล์ม เนี่ยปัดปาล์ม ชั้นแรก ช่วงหน้าหนาว หมดไปชุดนึงแล้วครับ แล้วก็ออกใหม่มา นี่ครับชุดที่สอง เริ่มกำลังเริ่ม ตั้งทลายแล้วครับ การแต่งใบก็ ใช้เคียวนะครับ หอมเมาส์ลงมาก่อนนะครับ ให้ได้ลักษณะนี้ครับ เคียวที่ใช้ก็เนี่ยครับ คมดีเคียวที่ตัดปาล์มนะครับ เรามาลดทีละครึ่งก่อนนะครับ อย่างนี้ครับ เพื่อให้แสงแดดมัน ส่องผ่านลงต้นทุเรียน แล้วก็ทีที่สอง มีดไม่ค่อยคมนะครับ คุณจะตัดปาล์มไปเมื่อ 2-3 วัน เนี่ยการที่เราแต่งทางปาล์มออกไปแล้วนะครับ เราก็เก็บเข้าใส่ในโคนต้นทุเรียนอย่างเนี้ยปาล์มเนี่ยก็ปลูกร่วมกับผลไม้อื่นได้ ไม่ใช่เฉพาะทุเรียนนะครับ อย่างอื่นก็ได้โกโก้ก็ได้หรือว่า ส้มโอก็ได้อะไรก็ได้ครับ แต่เน้นเราต้องตรงที่ เสริมต้นไม้อื่นเนี่ยเราต้องตัดทางลดทางปาล์มบ้างครับ อย่างเนี้ยปาล์มที่เราลดดูแล้วก็ ไม่กระทบนะครับนี่อย่างเนี้ยนี่ชุดที่สองครับชุดที่สองออกมาเต็มกอ ผลของการ ดีของปาล์มก็คือเดือนหนึ่งก็มีรายได้ประมาณ 2-3 ครั้งอยู่ที่เทคนิคการดูแลการเอาใจใส่ การให้ปุ๋ยให้น้ำครับเนี่ยผมใช้สายปี ถึงอยู่ในเมนเดียวกันกับแต่ปลูกต้นไม้อื่นอย่างทุเรียน เนี่ยทุเรียนอย่างทุเรียนต้นนี้ต้น นี้ต้นส้มนะครับต้นส้ม มีที่ใหญ่กว่านี้ครับ ร่วมกันกับปาล์มก็มีประมาณ 400 ต้นครับ400 ต้น อย่างนี้เรานี่ลดไปบ้างแล้วเคยลดไปบ้างแล้วครับ ลดไปบ้างแล้ว ตอนนี้พอเขาออกลูกมาใหม่ก็เลยก็ต้อง กิ่งก็โฮมมาอีกทุเรียนต้นนี้ก็โตแล้วครับ ตอนนี้ทำแล้วไม่ติดเดี๋ยวจะทำใหม่ครับ ยังไงก็ เพื่อนๆก็เอาไปประยุกต์ใช้นะครับว่าเราจะปลูกอะไรดี จะปลูกตรงร่องเดียวกับ ปาล์มหรือจะมาร่องนี้นะครับ ร่องนี้นี่ผมได้ทำการตัดหญ้าไปแล้วครับเนี่ย ตรงบริเวณโคนต้นหน้าแล้งไม่สมควรจะตัดเนี่ยตัดในร่อง นี่เดี๋ยว เนี่ย ทุเรียนก็โตเต็มที่นี่ผมได้ลดยอดไป เพราะไม่ให้สูงมากเดี๋ยวก็เราก็ทำการเสียบยอดเสียบข้างนี้ครับ ยังไงเพื่อนๆก็ เอาไปประยุกต์ใช้ แล้วก็ นำเทคนิคที่คิดว่า เราน่าจะแบ่งปันกันได้ ยังไงเพื่อนๆก็ฝากติดตามด้วยนะครับ ลดต้นทุนลดค่าใช้จ่ายนี่เป็นทุเรียนพันธุ์พื้นเมืองนะ ทุเรียนพันธุ์พื้นเมือง เราไม่ต้องลงทุนมาก หามาจากแหล่งที่ หาได้ครับ ครับยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับเพื่อนๆครับสวัสดีครับ